ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทยเม้าทูเม้า เสร็จแล้ว เพลงจบละ สามเพลงด้วยกันนะฮะที่เปิดตั้งแต่ต้นรายการเลยทีเดียวนะฮะใครอยากฟังเพลงอะไรแล้วก็
ครับผม
เอส เอ็ม เอส นะครับบอกเราได้เลยนะครับพิมพ์ทีหนึ่งตามด้วยชื่อเพลงนะครับแล้วส่งมาที่ สี่แปดสอง เจ็ดเจ็ดแปดสาม นะครับ
นะครับขอเพลงกันเข้ามาเยอะๆ ขอเข้ามาได้เลยนะฮะตามช่องทางนะฮะรวมถึงทาง
ครับ
ไลน์ ด้วยนี่ฮะขึ้นมาให้แล้วนะครับไทยไทยทีวี
เจียว
หรือไม่คุณก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขอบจอทีวีได้เลย
โอ้ใช้คำว่าขอบจอ
อยู่ด้านข้างอยู่ด้านข้าง
ขอบจอ มันคล้ายๆกับอะไรไม่รู้เออไม่เป็นไร ขอบจอขอบจอนะครับ
ไม่มีใครคิดอะไรเลยอ่ะ
ก็เราก็ไม่คิดอะไร แต่มันคล้ายกับขอบอะไรก็ไม่รู้อะเขาใช้ว่ามุมจอทีวีดีกว่าปะ
โอ้ย เอ้าทำไมนี่มันก็ขอบอยู่ขอบไง
มุมจอที่ด้านด้านด้านนี้อะไรอย่างเงี้ย ขอบจอ
มันเป็นมัน <laughs> โอเคโอเค
โอเค รู้เรื่อง
คิดคิดไปไกลคนเดียวนะ
ข่าวนี้พี่แอม ข่าวที่แล้วจะเป็นเรื่องราวของมีน้อง
อือหือ
ข่าวนี้ก็เตรียมตัวมีน้องเหมือนกันเพราะว่างานแต่ง ถ้าแต่งก่อนก็มีน้องไง
อ่ะงานแต่งของน้องนิวเคลียร์นะฮะกับคุณเพชรจ้านี่จัดงานปลายปีนี้แน่นอนนะฮะเขาบอกว่าเพชรจ้าสั่งลุยงบไม่อั้น
เออ ใช่ จ้า ใช่
อืม โอ้โหสำหรับคู่นี้
พี่แอมคิดคิดเห็นยังไงกับการแต่งงานก่อนที่จะเข้าข่าวนิวเคลียร์กับเพชรจ้า
เป็นเรื่องที่ดีครับผมสำหรับคู่รักที่มีความพร้อม
อืม อืม
แล้วก็ทั้งคู่ตกลงปลงใจกันที่จะมีครอบครัวด้วยกันต่อไปในอนาคต
อืม อืม
นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีที่มีความสำคัญกับทั้งคู่อยู่ที่ว่า
ครับ
เขาอยากจะจัดแบบไหนมากกว่าไองานเล็กงานใหญ่เนี่ยพี่แอมไม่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 มีความสำคัญ
อืม ไม่สำไม่ซีเรียสเนาะ เออ
ไม่มีความจำเป็นเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนเราก็ต้องอยู่ด้วยกันเพียงแค่ทั้งคู่อยู่กันเป็นคู่สองคนเท่านั้นเอง
อืม เออดี
อ่ะจริงๆนะฮะบางคนเนี่ย
แต่งปุ๊บเลิก
น่ารักน่ารักเอาพอตัวแต่ถ้าอย่างคู่นี้เนี่ยเขาเขามีเงินหน่อยเขาก็อยากจะจัดแบบงบไม่อั้นอันนี้ก็แล้วแต่
เอออันนี้ก็แล้วแต่เขาอะเนาะเออนะฮะเขาเพิ่งทำเอ่อเซอร์ไพรส์ด้วยนะสำหรับฝ่ายชายนะฮะโดยมิตสตูดิโอให้กลายเป็นปราสาทของเจ้าหญิง
ใช่ นะครับ เป็นไงฮะ
ที่สาวนิวเคลียร์เนี่ยชื่นชอบนะฮะ
อืม ครับผม
พร้อมทั้งเตรียม costume จัดไว้ให้เรียบร้อยเลย เรียกว่ารวมหัวกันทั้งครอบครัวนะครับแล้วก็เพื่อนๆได้อย่างแนบเนียนที่สุดนะฮะเป็นการจัดเซอร์ไพรส์นะฮะ
รวมหัวเลยเหรอ
ใช้คำว่ารวมหัว
<laughs> เรียกว่าซุ่ม
เออนะฮะ
ครับผม
มีสัมภาษณ์ด้วย <coughs> ขออภัยฮะวันนี้เฟรนชิพอาจจะไม่สบายเท่าไหร่แต่ว่า
ยังไงบ้างฮะ อ่างั้นเดี๋ยวพี่เอ็มช่วยดูให้
จะทำหน้าที่พิธีกรให้ดีที่สุดนะฮะ มีสัมภาษณ์ด้วยนะฮะนักข่าวถามว่า
ครับผม
มันเกิดจากที่เราคาดไว้หรือเปล่านะฮะเรื่องราวที่
อันนี้สัมภาษณ์นิวเคลียร์ใช่ไหมฮะ
ทำการเซอร์ไพรส์ถูกต้องนะคะ
เกินค่ะไม่คิดว่าเขาจะสามารถรวมพลเพื่อเราได้มากขนาดนี้ ทำไมเป็นไรคะ
หน้ามืดค่ะ
เอาหน้ามืดนะฮะเพื่อนสมัยตั้งแต่เราเป็นนักร้องเราก็ได้ยินเขาบอกกับสื่อตลอดนะครับว่าใกล้จะมาขอเราแล้ว
ครับ
แต่ไม่คิดว่าจะอลังการขนาดนี้มีคิดชุดมาให้เราด้วยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนน่ารักมากเราก็ไม่อยากจะไปคาดหวังอะไรเพื่อนก็ย้ำตลอดว่าแกอย่าไปดูโทรศัพท์พี่เพชรนะ
อืม เออ อ๋อ ทำไมวะ
เราก็เออเออจริงๆเราก็สนใจแหละแต่ก็แอปแอปทำเป็นไม่สนใจเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์ ใช่ไหมบางทีผู้หญิงก็ต้องนิดนึงเออก็ต้องเชื่อเพื่อนหน่อยสิ
คือมีลางสังหรณ์อยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ
ถ้าไปดูไปดูมันก็อาจจะโอ้มัน
นี่ไงเนี่ยเขาจัดสตงสตูเนี่ยคุณดูสิอลังปะล่ะ
ไม่เซอร์ไพรส์ โอ้เหมือนอยู่แบบว่าใน Dream World เลยนะ
ใช่โอ้ย
ภาพเมื่อกี้เนี่ย
ทำไมต้องต้องเป็นดรีมเวิลด์วะ
มันมีหิมะไง
ดรีมเวิลด์ปิดไปแล้วไม่ใช่หรอ
สีฟ้าฟ้า ยังโอ้ย
ขอโท
ตายละ
ษ อันนั้นแดด
นี่รู้ยังแดนวิทปิดไปแล้วอะ
ขอโท ษ
ถ้าเล่นกันขนาดนี้เนี่ย
นี่เดี๋ยวโดนด่าอีกแล้ว <laughs> หาว่าเขาปิดสัมภาษณ์ต่อนะฮะนักข่าวของเราถามว่าพฤติกรรมที่ผ่านมาอืม
นะฮะ พฤติกรรมที่ผ่านมาทำให้เรามั่นใจเขามากขึ้นไหม
จริงๆก็มั่นใจเขามานานแล้วนะฮะ อันนี้นิวเคลียร์ตอบนะฮะ หลังจากที่ดีกันนะฮะ
อืม
เขาก็น่ารักขึ้นค่ะ หลังจากเหตุการณ์นี้ ก็นี่แหละ พ่อของลูกอ้ายแล้วก็ยิ้มนะฮะ จริงๆเขาก็ถอดเขี้ยวเล็บมาตั้งนานแล้ว หักไปหมดแล้วค่ะ
อืม
นิวก็ นิวนี่แหละ เป็นคนหักเอง
หักอะไรคะ
ลายต้องสิ้นหักเขี้ยวหักเล็บเสือไง เข้าใจไหมเสือสิ้นลายอ่ะคุณเข้าใจไหมหรือว่าคุณไม่เคยสิ้นลาย
เสือยังไงก็ย่อมเป็นเสือ
คุณก็กินไปเรื่อยเลยกินเหยื่อไปเรื่อยอ่ะคุณแอม เบื่อจังเลย
เอ้า คือไอ้ที่ยิ้มยิ้มเนี่ยตากล้องนั้นเลยนะฮะ
ยิ้มยิ้มตากล้องก็ชอบยิ้ม เอะอะยิ้มเอะอะยิ้ม
ผมผม อ่า เดี๋ยวเอาข่าวนี้ให้จบก่อนเดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปที่เสือมันสิ้นลายได้ไหมอ่าฮะ
ก็นี่ไงเขาชอบ เอ่อพูดประโยคนึงว่าจะทำให้นิวเป็นผู้หญิงที่ผู้หญิงทุกคนอิจฉาว่ะ เป็นไง เป็นไง
ก็เป็นอย่างที่พูดไงคือความรู้สึกของเพชรจ้าเนี่ยเขาอยากจะให้ผู้หญิงที่เคยรักก็คือน้องนิวเคลียร์เนี่ยเป็นคนที่สำคัญที่สุดถูกไหม
ใช่
ก็ต้องทำทำให้ดีที่สุดนั่นแหละ
ใช่
ให้สาวๆหลายๆคนอิจฉากันไปเลย
เขารวยเนาะ ดีใจ
เอาทำงานหลายอย่างก็ต้องรวยสิ
เออ
ทำงานรู้จักใช้เงินอ่ะ
ถามถึงเรื่องแต่งงานบ้างพี่แอม เรื่องแต่งงานล่ะเป็นยังไงบ้าง
เลิกแต่งงานเนี่ย
เขาบอกว่าก็อาจจะต้นปีหน้าหรือไม่ก็ปลายปีนะฮะเขาก็ให้เราจัดการได้เต็มที่เลย
อืม ครับ
นี่ก็ตื่นเต้นมากเลยนะฮะทำตัวไม่ถูกเลยค่ะว่าจะต้องทำยังไงก่อน เอ๊ะยังไงดีนะ ตอนนี้ก็เริ่มหาโรงโรงโรงแรมแล้ว เรื่องงบเนี่ยพี่เพชรก็บอกว่า <laughs> เต็มที่ได้เลยค่ะ ทุกอย่างได้เลย เดี๋ยวเพชรจ่ายให้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องอิจฉานะคะ คือรวยมากอะค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สรุปให้น้องนิวเคลียร์เนี่ย plan เองทุกอย่างเพื่อตัดปัญหา
ใช่ ค่ะ
จะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันไอ้รวยมากนี่เธอพูดเองนะ
<laughs> พูดเอง
ในข่าวเนี่ยเขาไม่ได้พูดว่าแหมรวยมากนะคะ
ในข่าวไม่ได้พูด อันนี้เติมให้เออหลายคู่ทะเลาะกันเพราะว่าการแต่งงานนะ
เอออันนี้เติมให้นะ ตามใจแฟน เอาเป็นพี่ถ้าจะแต่งเนี่ยเออ
เฮ้ยเธอผู้หญิง
ให้เธอจัดการเลยเราออกตังค์อย่างเดียวพอ
เออ แล้วผู้หญิงจะถามแบบแปลกๆอ่ะ
ยังไง
เคยแต่งงานพี่อ่ะ
อ่าฮะ
เฮ้ยการ์ดอันนี้สวยปะเธอผู้ชายก็บอกโอเคก็โอเคนะแต่เราว่าไม่สวยอ่ะอย่างเงี้ย
สรุปทำมาทั้งหมด
<laughs> แล้วถามทำไมวะ
ก็ต้องมาแก้อยู่ดีใช่ไหม
เออ
นะฮะ
เออ
อ่ะถามถึงพี่สาวบ้างบอกว่าอุ้มว่ายังไงจะ
เรือนหอ
เราจะแต่งก่อน
เขาอนุญาตแล้วพี่สาวอะ
ก็โอเคนางอนุญาตแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่อนุญาตแล้วนี่เรือนหอชื่อใคร
ไหนฮะ
เรือนหอชื่อใคร
ก็ต้องชื่อพี่เพชรสิบ้านเขา
แต่พี่เพชรเขาบอกว่า ถ้าสมมติพี่เป็นอะไรไปเนี่ยสมมติอ่ะพูดตรงๆพี่ตายไปเนี่ยสมบัติก็ต้องเป็นของน้องนิวอะว่า
อ่าฮะ อืมอุ่นใจค่ะตายตาย
อุ๊ยอุ่นใจ
ไปได้แล้วหัวเราะอันนี้ <laughs> ไม่คือพูดพูดคือถึงแม้ว่าจะเป็นชื่อของคุณเพชรจ้า
เออ
แต่ทำประกันทุกอย่างเนี่ยถ้าหากว่าคุณเพชรเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยก็เป็นของน้องนิวคนเดียวเลย
เรือนหอเกือบร้อยล้านคุณ
อืม ใช่ไหม
ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
อืม
อิจฉาจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมฮะอ่ะแสดงความยินดีด้วยแล้วกันเนาะ
<laughs> อะไรอะ
สำหรับคู่นี้ทุกอย่าง perfect หมดแล้วนะฮะเลิกก็ได้กันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการมั่นอันนี้ก็มีการเซอร์ไพรส์กันไปละ
อ่ามาถึงช่วงคำคมครับพี่แอมครับ
เหลือชุด ครับ
คำคมนี่พี่แอม
อ๋อ
คำคม
เขาบอกว่าเป็นคนไม่ได้อยากเป็นเสือไม่อยากมีเหยื่อแค่อยากมีเนื้อคู่โอ้
ขอบคุณ
ผมเพิ่งเคยได้ยินเลยนะเนี่ยคำเนี้ย
คำคมสำหรับคนแต่งงาน
นะแปลให้ฟังหน่อยฮะ
อืม ก็อ้าว
<laughs> เป็นคนไม่ได้อยากเป็นเสือ
ก็ไม่อยากเป็นเสือแต่ก็อยากมีเนื้อคู่นะ
อ่า อ
อ่ะที่ผ่านมาอาจจะเป็นแบบว่าเฮ้ย
ืม
มีแฟนเยอะอะไรเงี้ยแต่ยังไม่เจอคนที่ถูกใจ
อ๋อ อืม
อะไรอย่างงี้ไงเหมือนพี่แอมมาแหละ
อะไรอะ
ข่าวหน้านะคะเป็นเรื่องราวของ
โยนโยนให้ผมซะงั้นเลยจริงๆผมไม่มีอะไรเลยนะ
<laughs> ล้อเล่น
นะ ครับผม
ข่าวหน้าช่วงหน้าเป็นเรื่องราวของวุ้นเส้นกับชาคริต
เออทำไมอ่ะ มีอะไรอีก
คือมีข่าวว่าเขาแยกบ้านกันอยู่อะ
จริงป่ะแต่ว่าล่าสุดพี่แอมไปถ่ายรายการอยู่ที่ร้านแถวแถวพระรามเก้าไปร้านคาเฟ่แบบกาแฟเท่ๆก็ไปเจอ
เอาจริง นี่คุณชอบไปร้านนั้นเนาะ
ไม่ไปถ่ายรายการไปเจอวุ้นเส้นกับเพื่อนอีกสองคนก็ไม่ได้มากับชาคิดนะ แล้วก็ถ่ายรูป
วุ้นเส้นเหรอวุ้นเส้นไม่ได้มากับพี่ชาคริตเหรอ
ใช่ ไม่ได้มาเขาก็ไม่ได้แปลกป่ะเราก็ไม่ได้รู้ไงเขาอาจจะทำงาน
อ่ะไม่ ก็ไม่แปลกไง
ก็แค่นั้นเองก็แค่บอก
เขาบอกว่าเขาไม่มีค่อยมีเวลาเจอกัน
อ๋อมิน่าวุ้นเส้นถึงอยู่กับเพื่อนๆซะมากกว่า
ใช่ เดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดกัน
เออมาดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงแต่ว่ายังไม่ได้เลิกอะไรใช่ไหมแค่เพียงแค่แบบว่าเป็นกระแสออกมาว่า
ข่าวยาวในช่วงหน้า อืมแยกๆกันอยู่กัน
คงจะแยกแยกกันอยู่แยกแยกกันทำงานอะไรอย่างนั้น
ทำงานแต่เขาก็ยังรักกันอยู่อ่ะความจริงพูดเบรกนี้เลยก็ได้นะเขาก็ยังรักกันอยู่แหละ
อืม
พี่วุ้นบอกพี่วุ้นบอก
อ๋ออือฮะ
อืมอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย ต่างคนต่างเหนื่อย
<laughs> ฟังเพลงดีกว่าครับผม
ฟังเพลงเด็ก
เพลงอะไรบ้างเนี่ย
หายหัวไปเลยนะแคนดี้รากแก่น
โอเคต่อด้วยนินทากาเลฮะพี่ดาวมยุรีครับ
ปิดเบรกนี้ด้วยสาวไขหวีนะฮะ มดแดงจิราพร
ทำไมดูแข็งๆจังเลยอะ ไปฟังเพลงกันหน่อยครับ
<laughs> สามเพลงครับ
อืม
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง